กระผมอดิศรเพียงเกษครับ หมดเวลารัฐบาลประยุทธ์ หมดเวลาครับ เพราะว่าความแตกแยก ของพรรคร่วมรัฐบาล โดยร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าครับ แยกออกไปตั้งพรรคเศรษฐกิจไทย มีความขัดแย้งในพรรคเศรษฐกิจไทย หัวหน้าพรรคลาออกต่อไปคุณร้อยเอกธรรมนัสก็จะเป็นหัวหน้าพรรคเศรษฐกิจไทยเต็มตัว ผลเป็นยังไงครับ ผลจะเป็นการตามล้างตามผลาญตามฟัด ล้างแค้นพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ร้อยเอกจะสังหารพลเอกครับงานคราวนี้ครับ เพราะพลเอกไปปลดร้อยเอก ในอดีตที่ผ่านมาแม่ เกมนี้เป็นเกมการเมืองน้ำเน่านะครับน้ำเน่า รัฐบาลจะอยู่ได้หรือไม่นั้นขึ้นอยู่กับ สนิมเกิดจากเนื้อในตนในรัฐบาลหรือเปล่า ไม่มีฝ่ายค้านที่ไหนหรอกครับที่จะชนะรัฐบาลเพราะคะแนนเสียงมันน้อยกว่าอยู่แล้ว ผมคิดว่าศึกล้างแค้นของร้อยเอกเพื่อจะประหาร พลเอกคราวนี้น่าติดตาม โดยเฉพาะอย่างยิ่งพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาบริหารราชการแผ่นดิน ถดถอยลงนะครับไม่ว่าด้านใด ด้านเศรษฐกิจเรื่องน้ำมันราคาแพงทุกเรื่องครับ ไม่มีเวลาให้ประยุทธ์จันทร์โอชา จอมเผด็จการ จอมกบฏรัฐประหารให้อยู่ในอำนาจอีกต่อไป อย่ากระพริบตานะครับการเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจคราวนี้มือเป็นเครื่องสำคัญครับอาจจะยื่นก่อนที่ได้พูดไว้อาจจะยื่นก่อนกฎหมายลูกจะเข้าสภาก็อาจจะเป็นได้ คุณสุทินคลังแสงบอกว่างบประมาณปี 2566 เหมือนเปรียบเสมือนงบขอทาน จัดงานวันเกิดครับขอทานเลี้ยงวันเกิด สร้างรายได้ไม่ได้เก็บภาษีไม่ได้แต่ว่าโอ้กู้หนี้ยืมสินมาใช้ ซื้อยุทโธปกรณ์ใช้ไม่เป็นเรื่องครับใช้ไม่เหมาะสมกับสถานการณ์ของประเทศจึงเป็นงบประมาณที่เป็นขอทานแต่ว่าจัดงานเลี้ยงวันเกิดใหญ่โตไปไม่รอดหรอกครับ อย่าให้ วินาทีเดียวให้ประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นนายกรัฐมนตรีผมว่าประเทศชาติ มีแต่มวยมรณาอย่างแน่นอนให้กำลังใจนะครับหมดเวลาประยุทธ์จันทร์โอชา ขอให้ศึกสงครามระหว่างร้อยเอกกับพลเอกจงประหัตประหารให้นองเลือด <laughs> แก้แค้นกันให้สาสมกับจิตใจแต่ประเทศชาติจะได้อะไร ก็คือประเทศชาติ หวังว่าการศึกครั้งนี้จะทำให้ประยุทธ์จันทร์โอชา1ลาออก2ยุบสภาไปให้ไกลๆกระเด็นกระดอนไปที่ไหนก็ได้ ไม่มีเวลาประยุทธ์จันทร์โอชาอยู่ในอำนาจต่อไปครับผมขอส่งความปรารถนาดีไปหาประยุทธ์จันทร์โอชาครับ หมดเวลาแล้วปรึกษา กับครอบครัวซะ ออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรี และก็ออกจากบ้านพักทหารที่คุณ อาศัยอยู่ซะ อับอายขายหน้าเขาเป็นนายกรัฐมนตรีเสือกอยู่ในบ้านทหาร